ฮัลโหลสวัสดีครับพวกผมนะกับคุณมา Channel วันนี้เราจะมาสอน ลง mod ของ Terraria นะฮะเป็นการเสกของ teleport หรือว่าเราจะ warp อะไรก็ช่างนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เล่น Terraria แท้นะ Steam นะเถื่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคฮะขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องไปโหลดสิไอตัวโปรแกรมนี้ก่อนนะ โหลดแล้วเราก็ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะ โหลดแล้วก็แล้วมันคลิกไปเลยฮะ เราต้องโหลด Terraria ให้เสร็จก่อนนะ เนี่ยก็ลง mod ลง mod ไปก่อนนะกด next กด next แล้วก็กด run ครับ ก็จะ run ให้เรานะ เครื่องผมช้าหน่อยนะเพราะสเปคอ่อน อะไรเนี่ย ตอนนี้ Steam เนี่ย Terraria ก็เล่นไปประมาณหนึ่งร้อยแปดชั่วโมงครับ เฮ้ยเปิดอยู่เว้ย โอเค double click ตรงไอคอนนะ โอเค แล้วก็กด browse ฮะหา ไฟล์ terraria dot exe ที่เราที่ใน Steam นะ นี่จะเป็นไอคอนแบบนี้แล้วก็ Open แล้วก็กด มันจะ กดให้เรา install นะฮะ เออไม่ต้องกด install ไหมไม่ต้องแล้วนะ แล้วก็กดปิด แต่ว่าให้มีอันนี้อยู่นะฮะ ก็ลองเข้า Terraria ดูครับ แล้วก็จะสอนวิธีใช้ด้วยนะครับ Terraria เข้าได้ไหมครับ อืม เราต้องรอผมเข้า Terraria ก่อนนะฮะ ทำไมนานจังวันนี้ นานครับ ขอโทษด้วยครับที่นานมาก นานมากจริงๆเลย มันก็เปิดใช้งานอยู่แล้วมันยังทำไมไม่ขึ้นวะ ทำไมไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ Terraria ไม่รู้ mod มันจะติดไหมนะ เพราะผมเคยลงครั้งแล้ว ลงซ้ำไม่รู้จะได้ไหม เนี่ยได้ครับ นี่คือ Creative Mode นะ การแล้ว เข้านะ เนี่ยเข้า Terraria Terraria ยัง lag เลยนะ ตอนนี้ค้าง โอเคครับ มาแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างจะมี อันนี้ก็คือเสกของครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อ all item weapon tool เกราะ แล้วก็ เอ่อ ของที่ใช้ในความสามารถพิเศษนะ นี่ก็ของตกแต่งบ้าน นี่ก็แร่ นี่ก็ potion อะไรเนี่ย อะไรวะ ทิ้งกับ อันนี้อะไรเนี่ย ammo กดอะไรนักหนา อ๋อ นี่มันลง inventory นี่ก็เป็นบล็อก นี่ก็สามารถหาได้ อันนี้ก็เป็น อืม น่าจะเป็นตีบล็อกระยะไกลอะ ลองดู ใช่ตีบล็อกระยะไกลอะ ตีบล็อกระยะไกลผมแนะนำให้ใช้กับ flycam นะครับ เวลากดปุ่มลูกศรด้านล่างที่คีย์บอร์ดของเราเนี่ยมันจะเรียนนะครับ เราเราผมก็รู้สึกว่ามันเร็วไปอะ เมื่อเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะ teleport คลิกขวาไม่ใช่คลิกขวา มันก็จะ teleport อะ teleport teleport ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นการปิดม็อบนะ อันนี้เคลียร์ของบนพื้น อ๋อเนี่ย teleport อ๋อใช่ไหม อะไรไม่รู้ครับ อ๋อ เพิ่มจุด point ที่ mark ให้เรา mark ไว้นี่ก็คือเสก เอ็น พี ซี นะฮะ spawn เอ็น พี ซี นี่ก็ console lane console เอ่อ stop lane แล้วก็ตันนะอันนี้ก็ set time มีตอนเช้า สามารถหยุดเวลาได้ด้วยฮะ ไปสู้บอสเผื่อสู้ไม่ได้ นี่เหมือนเอ็กซเรย์เลยฮะ แหลกแหลก โอเคถ้าเราเปิด map เนี่ย เราสามารถลากตัวเราไปไหนก็ได้ครับ คลิกโดยการคลิกขวานะครับ สามารถ teleport ได้ ปล่อย ปิด map แต่ว่าตอนนี้เราเปิด flycam อยู่นะ เนี่ยมันจะมาแล้ว ก็ขอจบการ สอนลงและสอนใช้ Mod Terraria เพียงแค่นี้ฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ ครับ